นู่นน่ะ งัดมันขึ้นมา
งัดอีกแล้วเหรอ
เนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยแบบตะมุตะมุวัยรุ่น
งัดยากมาก
เนี่ยตะมุวัยรุ่นมากเลยอ่ะ โหดู เนี่ย ถุงไป โอ้
ไม่เป็น
เนียนเนียนเมื่อตะกี้เนี่ยรุ่นแบบเมื่อตะกี้อะรุ่นใหญ่
คือคุณยาย
แล้วทีเนี้ยลานี่จ้าแล้วเจอแบบรุ่นเล็กจ้า เป็นไง เจอพี่กุ้งดับแนว ตอนแรกคิดว่าเจอเอแล้วจะดับแนว เจอพี่กุ้งดับแนวเหมือนกันจ้า ตอนเก็บก็สนุกแล้ว ตอนล้างนี่ดิ
ล้างยากอยู่นะเห็ดเนี่ย ไม่เหมือนเห็ดมันปู แต่ไม่ชอบงัดฉันชอบตัดเลย
ไม่ได้ ไม่ได้กินเห็ดผึ้งหวานปีนี้ก็กินเห็ดดำเนี่ยละจ้า เนี่ย แล้วเราก็จะคัดเอาแต่
ป่วย ป่วย ป่วยไม่ดูเวลา จะเก็บมันไหมรุ่นเนี้ย
เนี่ย
เก็บเลยเนาะ
เอาเอารุ่นนี้เลยอะ รุ่นใบกลางคนไม่เอาแล้ว
อุ้ยกรอบแก๊บอุ้ยอันนี้ปล่อยมันก่อน
รุ่นนี้มันอร่อย
เนี่ยอันนี้ปล่อยก่อนเนาะ
ปล่อยปล่อย แล้วทีเนี้ยเราก็เดินไปเดินมาแล้วเราก็เหยียบ <laughs> นี่
ดูหมดอีกสองตัวหายไปไหนวะ มันเด้งเหมือนเห็ดหูหนูเลยนะความกรอบของมันอะ
ไม่บอก ใช่ เนี่ยแล้วเรามาเอาตัวเนี้ยพี่กุ้ง ตัวตัวเนี้ยเราไม่เอา
นี่นี่ที่ขาเธอนะตัวใช่
ไหนขาหนูอ๋อเนี่ยเหรอ เนี่ย โอ้โหแบบดูมันแอบดิทุกคน อุ้ยรุ่นเนี้ยก็สวย
แต่ไม่เห็นมันเหยียบไปแล้วคิด
นี่นะเอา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  โอ้โหถ้าจะแอบดีขนาดนี้ก็ไม่เห็นอะโอ้ยอันนั้นเอาไว้ก่อน
อืมเฮ้ย กำลังขึ้น
แต่เราจะเอาอันนี้ นี่
คนตัดก็ปวดหลังด้วยล่ะ
วัยรุ่นค่ะวัยรุ่น
นอนไหมไม่นอน
ไม่นอนงานดีงานดีงานดี
ฉันจะเก็บยากหน่อยใช่ไหม
งานดีค่ะนี่ เนี่ยแล้วอันนั้นเราอะไม่เอา
อือหือดูนี่
เนี่ยเรา
วัดดอก
เนี่ยเราจะเอาอันนี้ อันนั้นเราไม่เอาเราจะเอาสองกอเนี้ยค่ะ
ถอดเสื้อ ไม่กล้าเดินเลยกลัวเหยียบเห็ด นี่นี่ก็ใช่นะแข็งๆนะ
อ้าวไม่ใช่โดนหนูเหยียบเรียบร้อยไปแล้ว หนูแบบมันมีทุกหย่อมหญ้าเลยนะพี่กุ้งมันเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะไม่เหยียบอ่ะ ยังไงมันก็เหยียบอะ
กดตัดที่จอก
เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารอมือเก็บ เดี๋ยวรอมือเก็บเก็บก่อน ดูหญ้าเขียวๆไปก่อน
คนเก็บจะเลือดลงหัวแล้ว
เนี่ย เจือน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  เมื่อกี้นี่คิดว่าแบบเจอแจ็คพอตละ อันนี้ยิ่งแบบมาเจอแจ็คพอตมากโอ้โห
เด็ดกว่า เลือกยาก
เลือกได้ยิ่งกว่าเดิมอีกเรา คิดดู อันนั้นจริงๆอ่ะมันเป็นวัยรุ่นนะนั่นน่ะกอนู้นน่ะ แต่เราไม่เอา เราจะกินเด็ก เราจะกินเด็ก พอเห็นใหม่ๆก็อยากจะเทอันเก่าทิ้งไปเลย
ทิ้งแล้วแหละยาที่เธอเก็บมาหนอนอ่ะ <laughs> หนอนก็เอาวะ
เออ
เสียเที่ยว
ตอนก็สอนว่าอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เอาอันนี้ ถูกเนี่ยเอา เนี่ย อันนั้นไม่เอาหรอกพี่กุ้ง เราไม่เอาวัยรุ่น
ลองดูก่อน ลอง
พี่กุ้งอันนั้นมันเป็นวัยรุ่นน่ะ
โอ้มันดี
<laughs> มีการบอกจะไม่เอาวัยรุ่น
ดีจนนี่
ฮะ
ดีจน
ก็มันดีทุกกออ่ะ
มันก็ดีนี่ นู่นอีก นู่นนู่นนู่นโอ้ย เก็บไม่ไหว
อืม
จะเอานี้เหรอ
เอาวัยรุ่น ก็พี่จะเอาวัยรุ่นพี่ก็เอา เอาวัยรุ่นก่อน เนี่ยไม่กล้าเดิน เนี่ยทุกคนแบบ เนี่ยค่ะ เล็กๆเล็กๆเนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เยอะ เยอะจนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอจะพา เดี๋ยวเอจะพาไปดูนะทุกคน ว่ามันเยอะแค่ไหน เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็อยู่ใต้นี้ก็ใช่นะ เนี่ย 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 ใต้เนี่ยก็ใช่ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นวัยรุ่น นี่ก็เป็นวัยรุ่น โอ้โห แล้วนี่อีกค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ นู่น โอ้โห ตาย
ดอกน้อยปีนี้
เนี่ย อันนี้ก็ วัยรุ่น โอ้โห
ปีดอกใหญ่
เนี่ย โอ้โห แสงก็ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตก โอ้โห ดู เอจะพา
ถ้าลุงซื้อเบียร์แล้วไม่งั้นลงไป
เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นวัยรุ่นแล้ว วัยรุ่นแบบ จะไม่รุ่นแล้ว เอไม่อยากสนใจแล้วอันนั้นอ่ะ โอ้โหเนี่ย ดูดิ ทุกคน นะคะ ตุมุติมิ ตุมุติมิ โอ้ย ตายแล้ว ทำไมเธอเยอะอย่างนี้ โอ้โห เนี่ย รุ่นเนี้ยเขาก็แบบ เป็นรุ่นแบบแก่เกินแกง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แก่เกินแกงแล้ว โอ้โห อย่างเงี้ย กอกอ ดูค่ะ ดู อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย ใช่หมดเลยอะ ตายแล้ว มันจะเยอะไปไหน เยอะจริงๆ โอ้ยนี่ก็ใช่ เยอะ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 ทุกคน ดู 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 โอ้โห เนี่ยก็ใช่ โอ้โห บอกตรงๆ เอารถสิบล้อมาขนเอาเลยจ้ะทุกคนขา เนี่ยค่ะ เต็ม รถสิบล้อมาขนเลยจ้า โอ้โห เยอะ เยอะเกินไปละ นู่น พี่เขาเก็บอยู่ตรงนู้นนะคะ เออะ เอเก็บไม่ไหว อุ้ย เนี่ยเนี่ย กำลังตะมุเอเดินข้ามมันเมื่อกี้ เกือบเหยียบหัวแตกเลยอ่ะ โอ้ย ดู ตาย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  ตายแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว
เหยียบนะแถวนั้นแหละเห็ดอย่างนั้นแหละ
เหยียบแล้ว เหยียบแล้วค่ะ
แถวมันยังเล็กอยู่ไม่ตกไปเหยียบมัน ก่อนเลย
เหยียบแล้ว
ก็
อืม
เอาเสือให้หน่อย
มาเก็บเห็ดเลยค่ะ คุณ เป็นกอกอ
นี่ยังเดินไม่ครบนะ ไม่ครบจุดเช็คอินมั้ง
<laughs> อย่า อย่า อย่าให้ต้องได้เช็คอินนะคะ นี่ นี่ค่ะ โซ่ โอ้ รู้บ้าง ไผเป็นไผ เยอะมาก
อีก อาจจะเหยียบนั่นแหละดังชอบเลย
เออ ถ่ายให้ดูเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บให้ดูค่ะทุกคน แบบว่ามันเยอะมากจริงๆค่ะ เยอะจริงเยอะจัง ถ้าเกิดพี่สาวไม่มานี่ก็คือแบบ ไม่เห็นนะคะ นี่ พอพี่สาวมาเราก็เห็นแบบเยอะมาก เยอะแบบชนิดที่แบบว่ารถสิบล้ออะ รถสิบล้อมาขนมาเลย แบบเหยียบไปบ้างก็เยอะค่ะ อย่างไงท้องนะ ไม่น่าจะรอด น่าจะหงาย
พี่ที
โอ้โหแบบ
นี่เน่า
ไม่เอาเพราะอันนั้นมันก็รุ่นนั้นน่ะพี่กุ้ง
ไม่รุ่นนั้นมันนิ่มรุ่นนี้มันแข็งพูด แค่อยากโชว์ แค่อยากโชว์ความขาว ขาขาวโบ๊ะ สิ
อือหือขาใหญ่มาก เนี่ยเนี่ยคือแบบ
ไม่มีความหนอน
เอ้ยเอาออกมานี่
เอา
นี่ค่ะ ยังใหญ่
ตัวเริ่มเน่าแล้ว แต่มันยังกินได้
นี่
ไม่มีหนอน
อย่างใหญ่เลยนะ ดู กับหน้าคน
อุ้ยออนซอน
ออนซอน บอก บอกลุงมา
แค่อยากจะ
เราจะได้
แค่อยากจะกิน
เอาถุงมาใส่เห็ด เอ้ยอย่าเพิ่งให้ลุงมา
กินได้ไม่ได้
<laughs> แล้วตัดกองไว้ก่อน เราอย่าเพิ่งให้ลุงมา เนี่ยอันเนี้ยก็แบบมีคนมาเหยียบอะ เสียของอะทุกคนดูมีคนมาเหยียบ เนี่ย อุ้ยงานดี งานดีงานดี อุ้ย มันจะดึงยากค่ะทุกคน เพราะมันอยู่กับหญ้ามันดึงมันก็จะติดหญ้ามันก็จะดึงยากค่ะ
ลุงแหกปากไป
ฮะ
พอได้แล้วพวกมึงมียี่สิบกิโลแล้วอะ
เดี๋ยวเราไปเอาตัวนั้นไปเททิ้ง
พวกมึงมียี่สิบกิโลแล้ว
ลุงบอกว่ามียี่สิบกิโลแล้ว ลุงบอกยังรับไหวอยู่ ยังรับได้ เนี่ย
หายไปไหนเลยวะ
ฮะ
ตอนนั้นมันจะตัดหาย
แสงแยงตามันเริ่มหาไม่เจอ อืม
หายไปไหน
ค่ะทุกคน นี่นี่ นี่แล้วพี่เก็บมาให้อีก เยอะ
มันกำลังขึ้นปล่อยมันก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน อีกสองสามวันมาใหม่อันนี้ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดเลยค่ะทุกคน พี่จะมาอีกแล้วอุ้ย
หมดแรง ที่อยากได้ แต่ขามันอะ เอาไปทำให้
พี่อยากได้แต่ขา
เออ
งั้นเราก็เอาแต่ขา
ไม่ไอเนี้ยไอเห็ดรุ่นใหญ่
อ๋อรุ่นใหญ่งั้นเราก็ตัดเอาแต่ขามันดิ
เดี๋ยวฉันไปหาที่ใส่
นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้แหละค่ะที่เอชอบ เอชอบรุ่นเนี้ย นี่ เต็มเป๋าอีกแล้ว เต็มเป๋าอีกแล้วค่ะทุกคน ฮะ
ยุ่งอะไรกับถุงเบียร์ฉัน ยุ่งอะไรกับถุง
เนี่ยค่ะทุกคน งานมันดีมากเลย เดี๋ยวนะ มันจะดึงยาก เพราะว่า มันเป็นกอหญ้า โซโซโซ นี่ ได้มาแล้ว อย่างสวย แต่ขามันจะสั้นๆหน่อยนะ เนี่ยขามันจะสั้นๆน่ะ เนี่ย มีถุงจะใส่แล้วอ่ะ มีถุงจะใส่แล้วค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคนขา หูรอบที่แล้วนะคะทุกคนคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ เราอ่ะ ก็มาถ่ายตรงนี้แหละแต่ว่าเรามาทันแบบดอกมันแก่แล้วแล้วทีเนี้ยรอบเนี้ยเราก็มาอีกค่ะมาอีกแล้วเราก็ได้แต่แบบเนี้ยค่ะ ดอกแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย แต่ว่ารอบที่แล้วที่เรามาค่ะดอกอ่อนๆเล็กๆดอกเล็กๆมันก็เยอะแต่รอบเนี้ยก็ยังมีเยอะเหมือนเดิม มีเยอะมีเยอะยังมีเยอะอยู่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะ เพียบเพียบเพียบ อุ้ยเดี๋ยวหนูไปเก็บโอ้โห ดูดูดูเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปดูพี่สาวเก็บนะคะทุกคนไปทำเห็ดอะไรนะ
เห็ดสามรส
อ๋อเนี่ยเนี่ยจะเอาขามันนะคะไปทำเห็ดสามรส
นี่ขา อุ้ยเน่า
อืม
ไม่เน่าหรอกมันเริ่มย่อยเน่าแล้วไง เบียดกันแล้ว
อ่ะมันบอกให้ปิดมันบอกแบตเตอรี่หมด ลมเสีย